ฝั่งน้ำเงินนี่ก็ทีมงานศิษย์ดาบหวาด เชียงใหม่ นะครับ
นับ ก็เดินทางมาถึงมวยคู่ที่สี่ เสาเอกสอเอราวัณ ฝ่ายแดงสำหรับน้ำเงินนี่ก็พันพยัคฆ์ศิษย์ดาบวาด จากจังหวัดเชียงใหม่ ชี้ขาดบนเวทีกรรมการสุรศักดิ์ บองเครือ นี่ก็เป็นมวยรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนะ ก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงระดับคู่รองคู่เอก คู่เอกก็ โอ้โหวันนี้ ลูกฟุกมอราชภัฏลำปางหรือลูกฟุกอบตศรีเตี้ยกับสุดเทพพิจิตรมาน มา <laughs> เดี๋ยวถึงเวลาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับมวยคู่รองคู่เอกและก็คู่เอกนำรายการ แต่ช่วงนี้ก็ดูเสาเอกกับพันพยัคฆ์ไปก่อน ไม่ใช่พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะ น้ำเงินเนี่ยพันพยัคฆ์ศิษย์ดาบวาด สำหรับพันพยัคฆ์ศิษย์ จิตเมืองนนท์นี่ก็โห ถือว่า ระดับเบอร์หนึ่งของประเทศไทย อันนี้เขาเรียกมอนยันหลัก นี่ยกแรกยกแรกยกแรก รักไหนชอบไหนว่ากันเอาเองสำหรับชาวตลาดหุ้นชอบเสี่ยงดวงก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง ไปกองนี่ก็โหเราใจเหลือเกินทีมงานลุงไหล
บอกเป่าเป่ามวยนี่ ง่ายกว่าเป่าเป่างานอ่ะ เผา <laughs>
พร้อมนะเหนื่อยยังไงก็
ใครอยากจะได้คาถาสามตัวนี้นะครับ
ต่อยกที่สอง
มามามาดูว่า เด็กลำปางกับเด็กเชียงใหม่ เด็กบ้านนายกทักษิณน่ะ
อ่า
อ่า ดาบวาดดาบวาดนี่ ชอบมวยยิ่งกว่า เสาเอกเสาเอกเอาพี่น้อง
มา
รออย่างเดียวกินไม่ได้นะครับ
เอาแล้วเอาแล้วเปิด
โอ้โห ตีจิก
เกมน่าจะเปิดยกนี้แล้วนะครับสำหรับมวยคู่นี้
ชกไม่มานี่อายคู่เด็กๆเขานะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มวยระดับนี้แล้วระดับถือว่างานเล็กๆน้อยๆก็เป็นคู่เอกเลยนะสำหรับมวยคู่นี้
โอ้ย ถ้างบประมาณสักสี่ห้าหมื่นนี่ ต่อยคู่เอกได้เลยอ่ะ
ต่อยคู่เอกเลยแหละสำหรับมวยคู่นี้
พันพยัคฆ์พันพยัคฆ์ชื่อดีด้วยนะครับ พันพยัคฆ์ศิษย์จ่าติ๊กพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ พี่ๆเขาดังหมดแล้วนะครับ สุรศักดิ์ปอกเผือนี่ บอกออกอาวุธให้เยอะ
ไม่ได้ไม่ได้ยกที่สองแล้วไม่งั้นอายน้องๆเขานะ ตี อ้าวว่ายังไงว่ายังไง ดูไหนดูไหนกันไปเสียบกันไป
ถอด ถอดได้ไม่ได้คงออกไม่ออก
แยกก่อนแยก
มาดูว่าทางด้านเสาเอก เจอบทเจอเบียดไปนี่ระบบการหายใจนี่จะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ
นี่เพิ่งเดินทางมาถึงยกที่สองเท่านั้นมาอีกทีหนึ่งโอ้โห แม่หมัดนี้กินเปล่า ไม่มีปัญหาสำหรับเสาเอกขยับเข้าไป คนละที เจาะล่างทีหนึ่งทีซ้ายทีหนึ่งพันพยัคฆ์เสาเอกพันพยัคฆ์ ซ้ายคนละที ขยับ ไม่สนใจแล้วสำหรับเสาเอกเดินจับ ตีได้ไหมดูในเสียบอีกทีหนึ่ง อ้าวโอ้ย แต่มันเขินเล็กน้อยอ้าวหมด
มวยสวยๆนะครับบุญธรรมมุนีแก้ว
ต้องสักคุณดำสักคุณดำ
เออสาวบุญธรรมวันนั้นไป
ไปลำวงก็เชิญนะครับ
หนึ่งหมื่นรอบ
หลังจากมวยคู่นี้เสร็จนะครับท่านนายอำเภอจะเหมาลำวงให้พี่น้องได้รำอย่างเต็ม
นะครับ โอ้โห อ้าวอ้าวเสาเอก ต้องบดต้องเบียดต้องเดินเลยนะครับ ยกสาม โอ้โห จังหวะการเปิด โป้งสวนไปนี่
มา
เสาเอก เสาเอกไม่ทันระวังนะครับ แฟนๆนี่งงทั้งสนามเลยนะครับ
เอาแล้ว
เป็นนั้นว่าพันพยัคฆ์ศิษย์ดาบหวาด ใช้เวลา ยกสามนี่ ไม่ถึงสิบห้าวิ เพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันเอาเสียงปรบมือให้กับช็อตนี้นะครับโอ้โห เด็กจากเชียงใหม่นะครับจับตาดูเวทีมาตรฐานนะครับลุมพินีราชดำเนินนะครับ